เพศเด็กเจอแมลงสัตว์กัดต่อยเป็นแมลงวีพันอเมซอนอเมซอนนี่อยู่ที่ไหนครับรามินทาครับปตทฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาฝั <c oughs> ่งฝาครับฝั <c oughs> ่งฝารับทราบเดี๋ยวส่งทีม่าหารเรือไปทางร่องน้ำคลองสุขทวีด้านหลังขอให้ทีบอกอะไรครับด้วยแมลงมีเราแมลงสีมีจานวนเยอะมากแมลงวีมีจานวนเยอะมากขอคนอยเยอะๆทราบเปลี่ยนบุกเหด่วน ไฟฟ้าคู่ขดัดรมมาาชนนีครับแล้วทำไมไม่ปาดซ้ายทราบ้วเปลี่ยนช่างทำผมบอกปาดขวามเท่กว่าบล็อกเทนไหมคันเมื่อกี้ตัดบล็อกเทหรือว่าปาดซ้ายเหมือนจะเป็นปาดซ้ายทะแยงมุมไปทางขวาสามสิบแปดองศาบนดอยมีม้าสีขาวตัวสีดำทราบรถเปลี่ยนมีม้าสีขาวตัวสีดำทราบรถเปลี่ยนตลิงชันรับทราบแต่ว่าม้าตัวสีอะไรนะม้าสีดำตัวสีขาวคนขับสื่อปืนสั้นยาวเก้าศอกทราบรถเปลี่ยน ตัดสก,กินเฮดยาวถึงบ่าทราแลวเปลี่ยนสวมชุดสีอะไรสวมชุดสีอะไรชุดสีขาวตัวสีแดงทราแลวเปลี่ยน <c oughs> รับทราบเห็นเป้าหมายแล้วใส่เสื้อแดงเหลืองหอยเลยผู <c oughs> ้ไล่ได้ทำการยิงปืนเป็นหนึ่งนัดดังตั้งตั้งตั้งตลิ่งชันรับทราบผู้ไล่ยิงยกหนึ่งตัวล่วงมาสามตัวทันทีทราฟลาเปลี่ยนมีอะไรอีกไหมตลิ่งชันรอฟัง